อ่า A P G A R ที่อาจารย์สอนไปนะคะ อ่า <coughs> appearance เนาะ อะไรอีก P คืออะไร
เขา
อ่า pulse rate Grimace activity และ respiratory เนาะ อันนั้นที่ต้องประเมินได้ก็คือต้องประเมินนาทีที่หนึ่งนาทีที่ห้า
เพิ่มงานลงไดรฟ์
แล้วก็นาทีที่สิบ อันเนี้ยมีข้อสงสัยไหมในส่วนของ Apgar score ให้สองคะแนนเพราะอะไรให้สามให้หนึ่งคะแนนเพราะอะไรหรือให้ศูนย์คะแนนเพราะอะไร เพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้ว Apgar score
หมายถึงในส่วนของ appearance ใช่ไหมคะ
ทั้งหมดอะเข้าใจมันว่าทั้งหมดไหม
อ๋อที่หนูเข้าใจค่ะถ้าศูนย์ก็คือเหมือนแบบ
เออ
มันไม่มีอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
ไม่มีปฏิกิริยา
appearance ไม่ดูปฏิกิริยาค่ะ appearance คือ
ดูสี
เขียว
สีผิว
ดูดูภายนอกเนาะ appearance คือถ้าสมมติเด็กเขียวทั้งตัวเนาะก็แสดงว่า ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเขียวทั้งตัวมันจะสัมพันธ์กับ อ่า ตัวอื่น เช่น เด็กจะไม่หายใจไงถูกไหมเด็กจะหายใจไม่ดี ถ้าเด็กหายใจดีเขาคงไม่ตัวเขียวถูกไหมคะหรือแม้กระทั่ง heart rate ถ้าเขา heart rate ดี เด็กคงตัวไม่เขียวเพราะ blood circulation มันปกติเนาะเพราะนั้นมันก็ต้องมีผลพวงตามมาเรื่อยๆเนาะอ่าตัว appearance คือถ้าสมมติว่าม่วงทั้งตัวเนาะเขียวทั้งตัวหรือม่วงทั้งตัวเนี่ยก็เป็นศูนย์คะแนน ถ้าสมมติว่าเด็กแค่แบบปลายมือปลายเท้าเขียว เท่ากับหนึ่งคะแนน แต่ถ้าสมมติอ่าตัวเนี้ยแดงทั้งตัวปลายมือปลายเท้าไม่เขียวก็คือสองคะแนนเนาะตัว pulse rate pulse rate เขาใช้เกณฑ์ที่ร้อยถ้าสมมติว่าร้อยขึ้นไป
คือสอง
สอง ถ้าร้อยพอดี
ก็คือหนึ่งหนึ่ง
สองเออถ้าน้อยกว่าร้อยคือหนึ่งเนาะถ้าไม่มีคือจับเนาะ
หนึ่ง
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเด็กเขาจะไม่ได้จับตรง brachial หรือ radial เขาจะดูที่ apex อ่าจะดูที่ apex เนาะว่ามันมีชีพจรหรือเปล่า ก็ถ้าไม่มีก็ศูนย์ ต่อไปตัว grimace ตัว grimace เราจะดูตอนที่เรา suction suction คือตอนที่แบบไม่ได้ suction ตอนที่หัวเด็กออกมานะคะ จะต้องดูตอน suction ตอนที่เด็กออกมาแล้ว ที่เรา suction อีกรอบหนึ่งหลังจากที่เด็กคลอดมาแล้ว พอเรา suction แล้วเนี่ยเด็กมีปฏิกิริยาตอบสนองยังไง ถ้าเด็กร้องเสียงดังดีก็คือสองคะแนน ถ้าสมมติเขาแค่แบบเหมือนแบบจะแยะยิ้มแค่แอะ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 เฉยๆแต่ร้องแบบไม่ได้ดัง ก็คือหนึ่งคะแนนถ้าสมมติว่าไม่ร้องเลย
หนึ่งคะแนน
เงียบนิ่ง เนาะ ก็เท่ากับศูนย์คะแนน ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับ muscle tone ก็คือ activity ถ้าเด็กเคลื่อนไหวร่างกายเนาะเนี่ยถีบดีก็คือสองคะแนน ถ้าแบบอ่อนเนาะคือเอ่อเคลื่อนไหวร่างกายได้แบบ เล็กน้อย คือไม่ active อ่ะ ก็หนึ่งคะแนน แต่ถ้าแบบอ่อนปวกเปียกอ่ะ ไม่มีแรงเลยอ่ะ ก็คือศูนย์คะแนน อืม ต่อไป <coughs> Respiratory respiratory ไม่ได้ดู rate นะโดยปกติเนี่ยเด็กจะหายใจ สี่สิบถึงหกสิบ ครั้งต่อนาทีเนาะ แต่ว่าเราจะดูที่ความสม่ำเสมอของการหายใจ หรือมีการหายใจผิดปกติไหม เช่น หายใจมี retraction หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหายใจแบบปกติเนาะสม่ำเสมอดีก็สองคะแนน ถ้าหายใจไม่สม่ำเสมอ เช่นมี apnea หรือมี retraction ก็หนึ่งคะแนน แต่ถ้าไม่หายใจก็เท่ากับศูนย์คะแนน การพยาบาล Apgar score จะแบ่งเป็นสาม สาม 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 range เนาะสามช่วง เจ็ดถึงสิบคะแนนเราเรียกว่า good condition ถ้าเรารวม Apgar ทั้งหมดแล้วเท่ากับเจ็ดหมายความว่าเด็กคนนี้
อยู่ในภาวะ
good condition เนาะคือคือแบบเด็กคนเนี้ยไม่การการประเมิน Apgar score คือการประเมินภาวะขาดออกซิเจน ถ้าสมมติว่าเด็กเจ็ดถึงสิบคะแนนแสดงว่าเด็กคนนี้ไม่มีภาวะของการ
ขาดออกซิเจน
ขาดออกซิเจนเนาะการพยาบาลก็จะดูการพยาบาลทั่วไป ก็คือการพยาบาลตามปกติก็คือ suction clear airway แล้วก็ keep warm อ่า suction ให้ให้ทางเดินหายใจมันเคลียร์ให้เขาสามารถหายใจได้สะดวกเนาะ keep warm เพื่อให้เด็กไม่เกิดการ sub temp อืม
โซเชียล
แต่ถ้าสมมติว่า Apgar score อยู่ในช่วง สี่ถึงหก คะแนน เราเรียกว่า fair condition ก็คืออาจจะมีภาวะขาดออกซิเจนเล็กน้อย เพราะฉะนั้นการดูแลก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นมา มันจะเพิ่มทีละ step ค่ะ suction ต้องทำไหมทำ clear airway ต้องทำไหมทำอ่า keep warm ต้องทำไหมทำ แต่ว่าอันต้องมีการให้ออกซิเจนเนาะ ให้อาจมีการเอออาจจะให้ออกซิเจนเนาะ แต่ไม่ใช่ออกซิเจนที่มันเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อาจจะเป็นออกซิเจน box hood อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าในกรณีที่ Apgar score น้อยกว่า สาม คะแนนก็คือ ศูนย์ถึงสาม คะแนน แสดงว่าเด็กมีปัญหาเรื่องการขาดออกซิเจนเนาะ อยู่ในลักษณะของ poor condition คือเด็กคนนี้แย่และถ้า Apgar score แค่ สาม เพราะฉะนั้นการพยาบาลก็จะแตกต่างออกไป ในกรณีที่เป็นแบบอ่า poor condition เด็กต้องได้รับการทำอะไรคะ
ใส่ tube ใส่ tube ร่วมหายใจ
ทำ พี พี วี เนาะ ก็คือ positive pressure ventilation ก็คือให้ออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ chest compression ก็คือ ซี พี อาร์ chest compression ในเด็กอะค่ะเนาะกระตุ้นการหายใจ อืม พี พี วี ก็คือการให้ออกซิเจน ก็คือ อี ที ที นั่นแหละ มันคือออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม เหมือนกัน แล้วเราก็จะแบ่งตามตามระดับความรุนแรงของการขาดออกซิเจนเนาะ ถ้าหนูไปเรียนปีสี่มันก็จะพูดถึง asphyxia อีก asphyxia คือภาวะขาดออกซิเจนในเด็ก เพราะฉะนั้น asphyxia ก็จะคือคนที่มี Apgar score คะแนนตั้งแต่ หก ลงมา ก็จะแบ่งเป็น สาม ช่วง mild moderate แล้วก็ severe asphyxia เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่ามีเคสหรือว่าข้อสอบ หนูอาจจะแบบข้อสอบอาจจะถามให้มาว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดให้การพยาบาลอย่างไร เช่น เขาไม่บอก Apgar เท่าไหร่ แต่ไปอ่านในโจทย์เอาว่า Apgar score เท่านี้อันนี้อันนี้นี่ให้เท่าไหร่ แล้วสุดท้ายก็ตีเป็นคะแนน แล้วคะแนนเสร็จแล้วก็ต้องมาวางแผนการพยาบาลว่าเด็กคนเนี้ย Apgar เท่านี้จะให้การพยาบาลอะไร ที่เหมาะสม แล้วก็ในส่วนของห้องคลอดเนี่ยเขาพูดในห้องคลอดอยู่นะ ในส่วนของคลอดต้องมีการประเมินไซส์ของเด็กก็คือศีรษะอกแล้วก็ความยาวนะคะ แล้วก็ประเมินสุขภาพทั่วไปของเด็กด้วย แต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ประเมินพวก reflex อะไรพวกนี้ในเด็กเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เราไปประเมินไปประเมินที่หลังคลอด เพราะนั้นเนื้อหาเอา มันก็จะเหมือนกัน ความรู้มันสามารถใช้ได้ทั้งในห้องคลอดแล้วก็หลังคลอดนะคะสำหรับการวัดขนาดของทารกเนาะในห้องคลอดที่ต้องวัดสามส่วนก็คือหัวอกแล้วก็ยาว ส่วนของหัวตำแหน่งที่วัดเราจะวัดบริเวณ โอ เอฟ ก็คือ occipito frontal เพราะนั้นก็คือ occiput อยู่ตรงนี้นะคะ กระดูก occiput อยู่ตรงนี้ หนูไม่พาดขึ้นไปข้างบนนะคะ สายวัดจะต้องพาดลงมาแบบนี้ครูหาสายวัดแล้วเมื่อกี้ครูหาไม่เจอ ครูเดินไปหาสายวัดแล้วไม่มีอ่ะเพราะฉะนั้น frontal กระดูก frontal อยู่ตรงนี้นะคะ พอเราเราวัดเนาะหนูจะตรวจเด็กหนูก็ต้องอ่ะวัดความยาวของศีรษะใช่ไหมก็เออ
หัว
ความยาวของศีรษะเนี่ย ก็จะวัดในส่วนของ frontal เนี่ย คือจะวัดเหนือคิ้วคือประมาณหนึ่งเซนติเมตรในส่วนของ frontal เนาะแล้วก็ <coughs> occiput ก็คือไปด้านหลัง เวลาจะจับสายวัดหนูต้องรู้ว่าอ่ะต้องเอาเพราะสายวัดมันยาวใช่ไหมหนูต้องรู้ว่าสายวัดเอาด้านที่มันเป็นเริ่มต้นอะเนาะเอาไว้ข้างบน เวลาจับเด็กก็ช้อนหัวเด็กขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วก็ใช้สายวัดอะไปอยู่ที่ occiput แบบนี้นะคะ แล้วก็วัดพาดเหนือคิ้วมาประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็อ่านค่า โดยปกติแล้วหัวของเด็กค่าปกติจะมีอยู่ที่
สามสามบวกลบลบสอง
สามสิบสามบวกลบ สองอ่ะ อันนี้คือภาวะปกติ แต่ถ้าหนูวัดเด็กแล้วมัน เอ้ย มัน มันเล็กจังเลย หรือมันใหญ่กว่าปกติ ก่อนอื่นมา recheck ตำแหน่งก่อน ว่า recheck ตำแหน่งว่าหนูวัดตำแหน่งถูกหรือเปล่า อย่างคนเนี้ย หัวเด็กคนนี้ก็คือสามสิบสามนะคะ ตัวปลายสายชี้อยู่ที่เลขใดก็เลขนั้นนะคะ เนี่ย ตัวนี้มันชี้อยู่ตรงนี้
สามสามบวกลบสอง
มันก็คือเลขสามสิบสามเออ ไม่ได้อ่านสามสิบสี่นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเด็กหัวเล็กกว่าปกติ มันก็จะสัมพันธ์กับโรคบางโรคใช่ไหม เช่น <coughs> แม่กินดื่มสุราเนี่ยใช่ปะแม่กินเหล้าเยอะจะทำให้เด็กมีปัญหาเรื่อง microcephaly คือเด็กมีขนาดศีรษะเล็กกว่าปกติเนาะ หรือถ้าในกรณีที่แบบศีรษะใหญ่กว่าปกติเนาะ ใหญ่กว่าสามสิบห้าขึ้นไปอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ในช่วงสามสิบห้าหรือสามสิบหกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามันสัมพันธ์กับเด็กตัวใหญ่อะเช่นเด็กหนักไอเด็กเอิดคลอดออกมาหนักสี่โลห้าอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นสามห้าสามหกก็ได้ไง แต่ถ้ามันเป็นแบบสามแปดสามเก้าแล้วเนี่ยอาจจะต้องรู้ว่าเอ้ยเด็กคนนี้มีปัญหาเรื่องน้ำท่อน้ำไขสันหลังอุดตันหรือเปล่า เป็น hydrocephalus หรือเปล่า พวกนี้เนาะ ถ้ามีความผิดปกติสิ่งที่ต้องทำคือต้องรายงานหมอเด็ก ให้หมอเด็กมาดูเนาะว่าเด็กมีความผิดปกติแบบเนี้ยเนาะ ต่อไปวัดไซส์หน้าอกนะคะ หนูก็ยกหัวเนี่ยยกตัวเด็กขึ้นมาแบบนี้ตามปกติ แล้วพยายามให้สายวัดอะค่ะ มันพาดอยู่ บริเวณหน้าอก อืม ความหมายของครูคือไม่ต้องให้มันยาวแบบเนี้ยแล้วหนูก็มาแบบเนี้ย อีกรอบหนึ่งเข้าใจปะพยายามให้ปลายสายเนี่ย มันอยู่บริเวณ
เราได้ทำที่ไหนสาม
หน้าอกเนาะแล้วพอเราวัดเนี่ยวัดผ่าน nipple line นะคะ อ่ะแบบนี้นะคะก็ผ่าน nipple line ออกมา โดยปกติอกจะมีค่าปกติก็คือ
หนึ่งถึงสอง
น้อยกว่าศีรษะ
น้อย
หนึ่งถึงสอง เซนในค่าปกติ
น้อยกว่า
เช่น หัว สามสิบสาม อก สามสิบสอง ก็ถือว่าปกติ เออ หรือหัว สิบสาม อก สามสิบเอ็ด ก็ถือว่าปกติเนาะ เพราะถ้าสมมุติว่าเด็กหัวใหญ่แล้วมีหน้าอกเล็กไม่ได้สัดส่วนอะเด็กอาจจะเป็นปัญหา มีปัญหาเรื่อง ไอ ยู จี อาร์ อย่างเงี้ยค่ะ หัวมันใหญ่แล้วตัวมันเล็กไงตัวไม่โตใช่ปะเออ อาจจะเป็นปัญหาเรื่อง ไอ ยู จี อาร์ ได้ <coughs> แล้วก็เสร็จแล้วก็อ่านค่าเนาะ ต่อไป อ่ะ ความยาว หนูก็ยกเด็กขึ้นมา เขาถ้าเขาทับสายวัดอยู่เนาะ เสร็จแล้วจับเด็กนอนตะแคงแบบนี้นะคะ แล้วก็วัดเนาะ ส่วนที่สูงที่สุด อันนี้ลากมาที่ก้นนะคะ ลากมาที่ก้นเสร็จแล้วหนูจับเด็กอะเหยียดขา อันนี้มันเหยียดไม่ได้เนาะเนาะ แล้วก็อ่านความยาวของเด็กคนนี้นะคะ โดยปกติเด็กจะมีความยาวปกติอยู่ที่
ห้าสิบบวกลบสอง
ห้าสิบบวกลบสอง ขึ้นอยู่กับขนาดของเด็ก ถ้าเด็กหนักสี่โลนะสี่โลขึ้นไปอย่างเงี้ย อาจจะห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ก็ได้ ถ้าเด็กหนักอ่ะคลอด preterm มันอาจจะน้อยกว่า สี่สิบแปด ก็ได้ เพราะเด็กคลอดก่อนกำหนดเด็กก็ตัวเล็กเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าที่กำลังบอกเนี่ยห้าสิบบวกลบสองเนี่ยคือเด็กเทอม ซึ่งเด็กเทอมจะมีน้ำหนักอยู่ช่วงประมาณ สองพันห้าร้อย เฉลี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย กรัม อย่างเงี้ยค่ะ ความยาวก็อยู่ตรงนี้แหละ สี่สิบแปดถึงห้าสิบสอง คือ ห้าสิบบวกลบสอง อันนี้คือค่าปกติเนาะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสัดส่วนจะต้องวัดในห้องคลอดต้องวัดเป็นนะคะ